สวัสดีครับ มาดูแนวทางเลขดับสองตัวบนสองตัวล่าง ของรัฐบาลไทยครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เลขที่ไม่น่าลงทุน ดับตรงๆ ดับตรงๆอย่างเดียวนะครับไม่รวมไปกับดับเฉพาะตรงๆบนและล่างครับ ดับสองตัวบนตรง ดับสองตัวล่างตรง มาดูว่างวดนี้จะได้ตัวไหน ดับบน ห้าเจ็ด สองเจ็ด เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้า เก้าเก้า แปดเจ็ด ห้าสาม แปดสาม หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองสาม หกศูนย์ เจ็ดสาม แปดหก ศูนย์สอง หนึ่งห้า สองแปด สามหนึ่ง สี่สี่ อันนี้คือเลขดับบนต่อไปเป็น ดับ สองตัวล่าง ดับสองตัวบน อันนี้คือดับสองตัวบนต่อไปดับสองตัวล่าง ดับสองตัวล่าง แปดห้า เก้าแปด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ สองเจ็ด สามศูนย์ สี่ สาม ห้าหก หก เก้า เจ็ดสอง หนึ่งสี่ สองเจ็ด สี่แปด ดับสองตัวล่าง ตามนี้ครับ ดับสองตัวบนตามนี้ครับเป็นเลขที่ไม่น่าจะลงทุน ให้หลีกเลี่ยงในการลงทุน ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ